สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีปีใหม่ลาว ปีใหม่ไทย สวัสดีสงกรานต์พี่น้อง ส่วนสงกรานต์ปีนี้ก็เขยหล่ากับลุงเท็นก็บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ
บ่ได้เล่นสงกรานต์หลายปีเลยเนาะลุงเนาะ
ครับ
บ่ได้ไปไสพี่น้อง อยู่ฮ้านคือเก่า สำหรับเขยใหญ่กับเขยน้อย เขยกลางเพิ่นได้ไปเที่ยวเนาะ
ครับ พอใช้ได้อยู่
ลุงมินเพิ่นได้ไปเที่ยวพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเล่นสวนน้ำ
มีแต่พวกเราอยู่นี่แหละ
แม่น
อันนี้ทำหมูหวานให้กินครับผม
เมนูคือหยังนะลุง หมูหวาน
จ้า
เมนูหมูหวานพี่น้อง ครั้งแรกที่เขยหล่าได้ยินแล้วก็สิได้กินเนาะ
หมูผัดพริกแกงนี่แหละ คล้ายๆ กันแหละ แต่ก็นั่นไง เขาเรียกถ้าไทย ภาษาไทยเขาเรียกหมูหวาน
คันภาษาไทยนะเพิ่นเอิ้นหมูหวานบ่ลุง
ครับผม
แต่คันว่าคล้ายๆ หมูผัดพริกแกง
จ้า ก็ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็ปรุงเครื่องหมูหวาน
โดย เสียดายแต่เฮาบ่ได้หุงข้าวเนาะ
ครับ กิน อันนี้สามารถกินกับข้าวเหนียวก็ได้
กินกับข้าวเหนียวก็ได้เนาะลุงเนาะ
เราทำแค่พอดีพอดี
โดย
รวนเนื้อให้มันสุกก่อน
บอกเลยว่าฮ้อนจัดๆ เลยพี่น้องเอ้ย
สุดยอด
พ่อครัวนี่สงสัยสิเค็ม <laughs> เหื่อเต็มหน้า บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย อากาศมันฮ้อนอีหลี
ครับ
โอ้ย ตอนนี้ก็จักว่าระดับ 39 40 ผู้บ่จักลุง
ประมาณนั้นแหละ
เนาะ ฮ้อน ฮ้อนอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย อากาศฮ้อนเกิน อยู่ในหน้าไฟอีก เห็นกระเต็ก
ได้แล้ว เราจะพักหมูไว้สักแป๊บหนึ่ง
โดย วิธีเฮ็ดเขยหล่าก็สิจื่อไว้พี่น้อง บ่เคยกินอีหลีหมูหวานนี่ คันหมูผัดพริกแกงก็
มันเหมือนหมูผัดพริกแกงแหละ แต่เราใส่แค่นี้อย่างเดียวเท่านั้นแหละ เราไม่ได้ใส่อะไรเลย เราใส่แค่ ไม่ได้ใส่ถั่วใส่ผัก เราใส่แค่พริกแกงก็ปรุงเครื่องก็ยกลงได้เลย
โดย เคย คันหมูผัดพริกแกงก็เคยกินอยู่ อยู่อันกรุงเทพฯ แต่เข้าลงกรุงเทพฯ แรกๆ ไปเฮ็ดงานร้านอาหาร ตั้งแต่ 10 กว่าปีที่แล้วพี่น้องเอ้ย แต่นี่สิเป็นหมูหวานเนาะ
ครับผม พริกแกงลงเลย
ผัดหมูหวานบ่ลุง หรือว่าหมูหวานซื่อๆ ชื่อเมนูนะ
นั่นแหละ เป็นเขาเรียกหมูหวาน
เขาเรียกหมูหวานเนาะ
ครับ
ชื่อมันก็คือหมูหวานพี่น้อง พริกแกงลงไปแล้ว
ลงไป ประมาณนี้
จนเนื้อจนสุกเนาะลุงเนาะหมูจนสุกจั่งได้ค่อยเอาพริกแกงลงเนาะ
ครับ ครับผมถ้างั้นเดี๋ยว แล้วไปมันจะไม่สุก
โดย
แล้วก็ผัดให้มันเข้ากัน
โดย บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้อง
ให้มันกลิ่นหอม
หน้าตาเป็นตาแซ่บอีหลีนี่พี่น้อง
ใส่น้ำสักนิดนึง
มันสิไฟไหม้หม้อเนาะลุงเนาะ
ครับ
มาผมไปเอาให้
ร้อนนะ
พักไว้ก่อนบ่ลุง
ไม่ไฟมันแรงกัน
เออไฟแห้งบ่นี่
ครับ
ไฟแห้งเกินพี่น้อง
เราไม่ได้ปรุงเครื่องไง
มันสิไหม้ก่อนเลยเนาะ
ครับเรารวนให้มันสุกเฉยๆไม่เหมือนเตาแก๊สเตาแก๊สมันรีได้เนาะ
โดย หาผ่อนได้
ครับ
อันนี้ผ่อนบ่ได้คันสิเพิ่มก็เพิ่มบ่ได้
มันผ่อนไม่ได้ เพราะเรา จะปรุงเครื่องก่อนไฟมันแรงมันก็ไหม้ไปเรื่อยๆเรายังไม่ได้ปรุงเครื่องไง
โดย
มันยังไม่เข้าเครื่องเลยเนี่ย ต่อไปเราปรุงเครื่องทางนี้เลยก็ได้โอเคก็ง่ายไม่มีอะไรมีแค่ชูรสกับน้ำปลาน้ำตาลสามอย่าง
ปรุงเครื่องนะบ่ลุง
ครับผม
ชูรส กับน้ำปลากับน้ำตาล
ครับผมนั่นแหละ
ง่ายๆเลยเนาะ
สามอย่างครับผม
บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ยเมนูนี่
ใช่
เฮ็ดง่ายๆเลย ใส่พริกแกงน้ำตาลแป้งนัวแล้วก็น้ำปลา
ครับผม
กับใบมะกรูดเนาะ
ครับผมแค่นั้นแหละครับผมชูรสแค่นั้นแหละ
ใบมะกรูดหน่อยหนึ่ง
ก่อนไหม้เราคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน
โดย
ความเป็นเตาแก๊สเราสามารถรีไฟได้ไง
ผ่อนได้เนาะ
ครับ
ให้ไฟอ่อนก็ได้ให้ไฟแห้งก็ได้ แต่นี่ เฮ็ดบ่ได้ก็ออกมา ผัดถ่าอยู่นอกเลย มาคนให้มันเข้ากันอยู่ข้างนอก
เข้ากันก่อน ต่อจากนั้นเราก็ใส่รสดีสักนิดนึงเพิ่มรสชาติ ถ้าคนไม่ชอบนั้น เพิ่มรสดีไปนิดนึง
โดย
พอแล้วก็ น้ำปลา มันแล่ม เฮ้ย โอเค ฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้ทำไมมันนั่นแท้
ฮ้อน มันฮ้อนอีหลีหลอเนาะ
ครับ
ลมก็บ่มี หากแต่ว่าโอ้ยคือว่านี่ลุงเอ้ย บ่เห็นตกจักเทื่อเด้
โอเค เอาขึ้นเตาคืนทีนี้ รวนไปเรื่อยๆให้เข้าเครื่องก่อน ให้ปลาแดกกับเครื่องมันเข้ากัน
โดย
น้ำมันจากหมูมันจะออกมันจะได้ไม่ไหม้กระทะเรา ก็ใส่น้ำนิดหน่อยถ้ามันเกลือมันไหม้ แล้วก็พอ
ป้องกันอย่ามันไหม้เนาะลุงเนาะ ยันไฟไหม้หม้อ
เดี๋ยวพี่น้องนี่
แล้วล่ะบ่ลุงนี่
ครับสุดท้ายแล้วเหลือ
สุดท้ายคือ
นี่ไงของเราขาดไม่ได้
ใบ นี่พี่น้องใบมะกรูดเนาะ
ใบมะกรูด
หั่นน้อยๆพี่น้องซอยน้อยๆเลยนี่
ครับ
สามารถกินได้เลย
ใส่ให้เพื่อความ
แค่นี้ก็
หอม
เพื่อความหอม
ครับผมนี่ จะเป็นหน้าตาจะเป็นแบบนี้
ก็ถือว่าเสร็จพิธี
ครับผมสามารถกินได้แล้วครับผมนี่
โอ้
รับได้เลย นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม หมูหวาน
หน้าตาน่ากินขนาดพี่น้องนี่หมูหวานหมูหวาน ไปลุงแล้วหรอบ่
ครับผมเสร็จแล้วจะ
แล้วเรามาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน แซ่บๆมาพี่น้อง
สวัสดีครับสำเร็จแล้วครับทานข้าวด้วยกันครับผมมา
กินข้าวสองเขยมื้อนี้ น้องมังกรกับแม่กินทอดไข่แล้วข้าวนอนเลย
ไปแล้วเรียบร้อย
กินข้าวสองเขยกับข้าวกับคนละติ๊บอีกโอ้ย จัดไปลุงจัดไปคนละติ๊บกินกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย อาหาร กินกับข้าวเจ้าแต่ว่าเฮาบ่ได้หุงข้าวเฮาก็จัดกับข้าวเหนียวไปเลย
ไม่เป็นไร
แซ่บคือเก่าเนาะลุงเนาะ
อร่อยได้หมดให้จะเป็นข้าว
โดย
แป้งข้าวเหนียวเนี่ยจะได้ไม่เปลือง ปลาซอยหั่นพอดีคำแล้ว
ดีพี่น้อง
เอาเลย
ปึ๊บ เอาไปคนละติ๊บ
เทนอยู่เทนชอบนะหมูหวานนี่ แต่เอาแต่
คน
นี่แต่เอาแต่
มักแต่สามชั้น
สามชั้นเลยล้วนๆชอบกินมันงั้นอ้วนบ่ มันเหมือนผัดพริกแกงเหรอ
แซ่บน้องแซ่บ มันก็คล้ายๆกับผัดพริกแกงเนาะ
ครับผม ถ้าลองกินใส่หวานกว่านี้ไง มันบอก บางกินหวานนะเขาไม่ต้องกินหวานกันทีนี้มันคนละอย่างกันกินคนละรสชาติกัน แต่ไทยมันต้อง
คันผมน่ะกินอยู่หวานก็ได้
ถ้าลุงกินต้องหวานกว่านี้หน่อยพอดี
มัน ก็สิว่าผัดหวานเนาะ
มันเข้า ใช่ แต่บางคนเขาก็ไม่กินหวานเขากินขนาดนี้กำลังปลาแรมกำลังพอดี
แม่น พอดี
ครับ
ลางคนเพิ่นบ่ได้กินรสหวานปานใด
ครับ ถ้าใส่ถั่วไปก็เป็นผัดพริกแกงเลย ตัวเดียวผัดพริกแกง
คันใช้ถั่วนะลุง
ครับ เราต้องใส่น้ำกว่านี้แล้วก็เยอะให้มันเป็นผัดไง
หากินยากเลยอยู่บ้านเฮานี่พี่น้องพริกแกงมันบ่มี
ครับ อันนี้พริกแกงเผ็ดซื้อมาจากไทยนั่นน่ะ
โดย
ตอนนั้นซื้อมา
แต่บ้านเฮานี่เขาเจ้าบ่ขายพริกแกงคือบ่เห็นมี
เขาไม่ได้ตำขายเนาะ
คนบ่ค่อยมักกินบ่หรือแนวใดละ
ไม่ได้ทำขาย อืม อันนี้พริกแกงเผ็ด
มันอาหารคนละประเทศเนาะเว้าแล้วก็ลุงเนาะ มันก็สิมีอยู่แต่มันน้อยเนาะ
จะมีให้เลือกทุกอย่างเลยพริกแกงแกงส้มก็มีพริกแกงใต้
โอ้
สีเหลืองอ่ะอันนั้นเผ็ดสุดยอดเลยอย่างนี้เลยถ้าคนชอบกินรสจัด
คักขนาดพี่น้อง
ลุงเทนชอบมัน ตัก
อันนี้มันบ่ได้รสจัดเนาะ
เพราะแต่พริกแกงมันก็เริ่มมันก็เผ็ดแล้วไงแต่ตัวไม่ได้
โดย
แต่จริงเขาจะซอย พริกใส่ด้วย
สดๆนี่ลุง
ครับซอยใส่
เพิ่มรสชาติ
ครับเจ้ารสชาติเขาชอบกินเผ็ด บางคนเด็กน้อยกินไม่ได้ก็ทำขนาดนี้
แม่น
ถ้าทำเงินไม่เสียไงมันอยู่ได้หลายวันนะเนี่ยเขาจะไงไว้ธรรมดาก็ได้หลายวันถ้าเราตุนเนื้อจนสุกแล้ว มันเก็บได้หลายวัน
เอาสามชั้นมันพี่น้อง
แล้วทุกอย่างจิ้ม
จะได้อ้วนๆ
เอาสามชั้นบ้างจะได้มีแรงจะได้อ้วนๆครับ
กินอะไรก็บ่อ้วน
ต้องบำรุงร่างกายเยอะ
ใกล้จะได้ลงหน้านะ
ครับ ยังไม่มีแรงนะก่อน <laughs> หมดแรงก่อนเนาะ
คันมวยเขาตีอยู่ ยกสี่ยกห้าก็หมดแฮงเนาะ
หมดแล้วแผ่ว
ของเฮาก็เฮ็ดนาก็ 4-5 เดือนคือกัน6 เดือนก็หมดแฮงคือกัน
แผ่วปลายเลย แต่ที่นี่เขาไม่ค่อยกินหวานกันไง พอดี
แม่น
แต่ที่นี่เขากิน
บ้านเฮาบ่ค่อยมักกินหวาน
แต่เขากินเค็มนะ ปลาร้า เพราะเขากินปลาร้ากินอะไรไง กินเค็ม
มันสิเน้นพวกปลาแดกหลาย
ครับ
เห็นบ่แกงหน่อไม้เนาะลุงเนาะ
ครับ
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง เน้นปลาแดกหลาย แต่ว่าคันหวานนี่เขาเจ้าบ่ค่อยกินกัน
ครับ
นอกจากแป้งนัว
ตอนนั้นโอเคเลยนะ แซ่บน้องเอ้ย สุดยอดเลย
แซ่บๆ พี่น้อง ปิดคลิปแล้วก็สิกินต่อเลยพี่น้องเอ้ย
เนี่ยไม่พอ
แม่น คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกๆ คนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี
สวัสดีครับ